โหระพาในกระถางนะคะเนี่ยโหกำลังแตกยอดแตกใบดีมากเลยนะคะรดด้วยสูตรนี้ได้ไหมได้ค่ะฉีดพ่นเลยจ้า หรือจะราดรดลงดินก็ได้นะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะกำลังเจริญเติบโตงอกงามเร็วมากๆเลยนะคะใบเขียวใบใหญ่งามมากๆเลยค่ะใช้สูตรนี้นะคะบำรุงบ่อยๆค่ะบำรุงดอกบำรุงผลค่ะทำให้ผลดกนะคะขั้วเหนียวดอกไม่ร่วงค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำฮอร์โมนบำรุงพืชผักนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลพืชผักสวนครัวใช้ได้หมดเลยนะคะในขวดเดียวจบเลยค่ะทั้งบำรุงต้นรากใบยอดบำรุงดอกบำรุงผลค่ะ ด้วยขวดนี้ขวดเดียวนะคะทำแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีไข่ค่ะ2ฟองคุณผู้ชมจะใช้เป็นไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้นะคะในไข่เขาจะมีโปรตีนมีวิตามินช่วยซ่อมแซมและก็สร้างเซลล์ต่างๆให้กับพืชผักแข็งแรงนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นนมรสจืดนะคะ1กล่องค่ะตัวนี้ก็จะมีทั้งวิตามินนะคะมีโปรตีนมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสซึ่งเสริมสร้างให้พืชผักของเราแข็งแรงเขียวงามค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นนมเปรี้ยวนะคะขวดเล็กค่ะเราใช้ครึ่งขวดนะคะหรือประมาณ4ช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะในนี้เขาก็จะมีจุลินทรีย์ค่ะมีแบคโตบาซิลลัสนะคะเป็นจุลินทรีย์ตัวดีค่ะช่วยเสริมสร้างนะคะให้พืชผักแข็งแรงเขียวงามค่ะ ต่อไปค่ะน้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลทรายก็จะไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะส่วนเมื่อสักครู่นมเปรี้ยวก็จะไปย่อยสลายไข่นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ตอกไข่นะคะตีไข่ให้แตกให้ละเอียดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเติมนมรสจืดนะคะ1กล่องค่ะ ไข่คุณผู้ชมสามารถจะเพิ่มเป็น 4 ฟอง 5 ฟองได้เลยนะคะ นมรสจืดมีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยค่ะ ต่อไปนมเปรี้ยวนะคะ ครึ่งขวดค่ะ ต่อไปน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ นำส่วนผสมทุกอย่างลงในขวดหรือว่าภาชนะสำหรับหมักเลยค่ะ นี่จะใช้หมักในขวดพลาสติกค่ะ ควรที่จะมีฝาปิดมิดชิดนะคะ ใส่กรวยเทลงไปเลยค่ะ ปิดฝาเขย่าขวดให้น้ำตาลแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเข้ากันเลยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นวางไว้ในที่ร่มค่ะ 3 วันใช้งานได้นะคะ แต่ว่าทุกวันคุณผู้ชมต้องมาเปิดฝาเพื่อระบายความดันเนาะ ระบายแก๊สนั่นเองนะคะ ไม่งั้นเขาจะพุ่งออกมาค่ะ แล้วก็วางไว้ในที่ร่มเหมือนเดิมนะคะ ทำไว้แล้วนี่จะเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นำไปใช้งานได้เลย ความหนืดเขาจะต่างกันเนาะ เขาจะออกเหนียวๆค่ะ เข้มข้นขึ้นนะคะ เวลาเราเปิดฝาออกมาเขาจะมีกลิ่นหอมเหมือนโยเกิร์ตเลยนะคะ นี่ใช้งานได้เลย วิธีเก็บนะคะ วางไว้ในที่ร่ม อุณหภูมิปกตินะคะ เก็บได้ประมาณ 3-6 เดือนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้แล้วก็อัตราการใช้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการใช้กันเลยนะคะ น้ำ 20 ลิตรต่อฮอร์โมน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ในบัวรดน้ำนะคะ 10 ลิตรใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก่อนใช้เราควรจะเขย่านิดนึงค่ะ เขย่าเบาๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะคลายฝาก่อน เปิดฝาก่อน แบบนี้นะคะ แล้วค่อยปิด พอปิดแล้วค่อยเขย่านะคะ เพื่อผ่อนคลายแรงดันของแก๊สนะคะ ไม่งั้นอาจจะพุ่งออกมาทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้นะคะ ตอนนี้ก็นำไปรดพืชผักนะคะ เพื่อบำรุงการเจริญเติบโต บำรุงได้ทั้งรากใบยอดนะคะ เร่งดอกเร่งผลในขวดเดียวจบเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรดพืชผักกันเลย ผักกวางตุ้งนะคะ ปลูกผักแบบปลอดสารพิษค่ะ ต้นเริ่มที่จะโตแล้วนะคะ ก็จะมีรอยเจาะนะคะเนี่ย รอยกัดเนาะ แมลงนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะกำลังเขียวงามเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย ช่วงนี้นะคะกำลังแดดอ่อนๆนะคะ สังเคราะห์แสงพอดีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือ 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้านะคะรดได้เลยเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ ปากใบ พืชผักของเรากำลังจะเปิดเนาะเขาก็จะได้รับสารอาหารที่เราให้ไปเนี่ยค่ะ นำไป สร้างเซลล์ต่างๆนะคะบำรุงใบบำรุงรากยอดใบได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ รดเลยค่ะ ใส่บัวรดน้ำหรือว่าเป็นฟอกกี้ก็ได้นะคะ ถ้าปลูกลงกระถางน้อยๆนะคะ ถ้าปลูกลงแปลงแบบนี้นะคะ ใส่บัวรดน้ำรดเลยจ้ะ อาทิตย์ละ2 ครั้งหรือว่าอาทิตย์ละ1 ครั้งได้เลยนะคะ ใช้บ่อยๆนะคะ เพื่อบำรุงพืชผักค่ะ ก็จะได้โตเร็วแบบนี้นะคะ ใบเขียวงามค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะ ต้นกล้ายังไม่ย้ายปลูกลงกระถางค่ะ รดได้ไหมรดได้เลยค่ะ แตงกวาค่ะ ตอนนี้ดอกออกเพียบเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะนี่ ดอกเยอะดอกดกมากดอกไม่ร่วงนะคะ เริ่มที่จะติดผลเล็กๆแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ว้าว ใช้บ่อยๆได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ประหยัดด้วยค่ะ คุณผู้ชมดอกเยอะมากนะคะ นี่ค่ะลูกเล็กๆนะคะ ติดแล้ว รดได้เลยค่ะ ดอกออกแบบนี้แล้วเรารดทางดินได้เลยนะคะ ใบแห้งๆนะคะ คุณผู้ชมเด็ดออกนะคะ ทำให้ต้นด้านล่างเขาโปร่งๆโล่งๆค่ะ บำรุงดอกบำรุงผลค่ะทำให้ผลดกนะคะขั้วเหนียวดอกไม่ร่วงค่ะ อัตราการใช้สำหรับคุณผู้ชมที่มีพืชต้องการที่จะบำรุงน้อยๆไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ น้ำ1ฟอกกี้ค่ะ ต่อฮอร์โมนนะคะ5 ซีซีถึง10 ซีซีนะคะเราจะกะเอาง่ายๆเลยนะคะ20 ซีซีก็คือประมาณช้อนนี้เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ครึ่งช้อนค่ะ เติมน้ำไว้แล้วนะคะในฟอกกี้ เราใส่ประมาณ สักครึ่งช้อนเนาะ ประมาณนี้ค่ะกะเอาก็ได้ไม่ต้องเป๊ะนะจ๊ะ เขย่าขวดค่ะ เพื่อที่จะให้ฮอร์โมนเข้ากันกับน้ำได้ดีนะคะทดสอบนิดนึงค่ะ โอเคได้แล้วนำไปฉีดพ่นพืชผักที่ต้องการบำรุงได้เลยค่ะ โหระพานะคะปลูกลงกระถางค่ะ ใบกำลังเขียวงามเลยนะคะบำรุงใบ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ หรือจะราดรดลงดินก็ได้นะคะ เท่านี้เราก็จะได้โหระพาใบใหญ่ใบเขียวแตกยอดแตกใบดีแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็นำสูตรนี้ไปทำใช้กับพืชผักของคุณผู้ชมได้นะคะเพื่อเร่งใบเร่งยอดเร่งการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลค่ะ ขวดเดียวจบครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้ได้หมดเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการทำฮอร์โมนค่ะ ขวดเดียวจบเลยนะคะบำรุงตั้งแต่รากใบยอดนะคะเร่งดอกเร่งผลค่ะคุณผู้ชมทำไว้ใช้เลยนะคะดีมากๆเลยค่ะประหยัดด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ